วีณาปักตะกร้าเลยไหมคะบอส บอสพาวีณาไปจักรวาลด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนฉ่าที่ทำเอาวงการนางงามสั่นสะเทือนสุดๆ หลังจากที่ด้านบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้อำนวยการกองประกวด บริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านทาง เฟซบุ๊ก เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์คนใหม่ในการจัดการประกวด Miss Universe Thailand โดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพของตนเองได้ยืนหน้าป้าย Miss Universe พร้อมกับแคปชั่นว่า เอ็ม จี ไอ ผู้ถือลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการ ทำเอาแฟนนางงามต่างฮือฮาและพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างว่อนโซเชียลจากนั้นไม่นานทางด้านปุ้ยปิยาพร กรรมการผู้จัดการบริษัท พี เอ็น Global จำกัด ผู้ถือลิขสิทธิ์ในการจัดการประกวด Miss Universe Thailand คนเก่า ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ความเปลี่ยนแปลงย่อมเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ เราภูมิใจในสิ่งที่ได้ทำมา ทำด้วยความรักก้าวเดินต่อไปค่ะ ซึ่งก็มีแฟนนางงามเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ และบอกว่ารักแม่ปุ้ย พร้อมกับขอบคุณที่ลงแรงกายแรงใจกับการประกวดตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาซึ่งหลังจากที่ประเด็นนี้กลายเป็นที่พูดถึงมากมาย ทางด้านว่าที่ผู้ประกวดทั้งหลาย ต่างก็ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมกับโรดทูกันอย่างกระหน่ำ รวมไปถึงนางงามสายเลือดนักสู้อย่างวีณาปวีณา ที่หลายคนนั้นต่างจับตา และพร้อมเชียร์ให้เธอกลับมาราคว้ามงกันอีกครั้ง ซึ่งล่าสุดก็ดูเหมือนจะมีข่าวดี เมื่อวีณานั้นได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆในด้อม ซึ่งเธอนั้นก็ได้มีการปรึกษากับแฟนๆว่าเธอควรจะลงประกวดจังหวัดไหนดีและในขณะนั้นทางด้านบอสณวัฒน์ก็ได้เข้ามาดูไลฟ์ดังกล่าวอีกด้วย ทางด้านวีณาก็ไม่รอช้า เจ้าตัวเดินเกมทันที อ้อนบอสณวัฒน์กลางไลฟ์ พร้อมเผยประมาณว่าตอนนี้เธอพร้อมปักตะกร้าแล้ว และได้ถามว่าเธอนั้นควรลงจังหวัดไหนดี ที่จะจับใจบอสได้ ปีนี้ เอ็ม ยู ที จะมีบอสชอยหรือเปล่า บอสพาวีณาไปจักรวาลด้วยนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะเรียกได้ว่าวีณานั้นเสิร์ฟแรง ทำเอาแฟนๆลงแรงเชียร์สุดใจ พร้อมเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยว่า ดิฉันติงแกรน ปีนี้ขอเชียร์วีณาสุดใจค่ะ แต่ก่อนเฉยๆกับวีณา ตอนนี้เปิดใจให้น้องแบบเต็มร้อย มีแต่คนกลัวบอสชอยส์ นางอยากได้บอสชอยน่ารัก อยากให้พี่วีณามาจังหวัดสระแก้วครับ วีณาสวยน่ารัก วีณาสามแผ่นดินเท่ากับมงสามมาแน่ ยังไงเราไปฟังเสียงของวีณากันเลย
อ๋อ สวัสดีค่ะ บอสณวัฒน์สวัสดีนะคะ วีณาเองนะคะ <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ บอสณวัฒน์มาใช่ไหมคะ วีณาปักตะกร้าเลยไหมคะบอส บอสพาวีณาไปจักรวาลด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ <laughs> ปีนี้ MUT จะมีบอส Choice ไหมคะ วีณาอยากได้เป็นบอส Choice บ้าง <laughs> บอสยังอยู่ไหมคะ วีณาอยากรู้ว่าวีณาอยากควรที่จะลงจังหวัดไหนดีคะ ที่จะจับใจบอสได้ <laughs> ปีนี้ MUT จะมีบอส Choice ไหมคะ วีณาอยากได้เป็นบอส Choice บ้าง <laughs>